เธอเป็นลูกสาวเศรษฐีผู้เพียบพร้อม แต่กลับหลงไหลใน ขอทานที่เธอช่วยอย่างลับๆทุกวัน เธอไม่รู้เลยว่า ชายคนนั้นมีอดีตที่เกี่ยวพันกับพ่อของเธอโดยตรง เมื่อความลับถูกเปิดเผย ความเมตตากลับกลายเป็นเงื่อนงำแห่งโชคชะตา และสิ่งที่เธอเคยเชื่ออาจไม่ใช่ความจริงเลยก็ได้ ความรักที่เริ่มจากเศษข้าวกำลังจะพลิกชะตาชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล ขอทานกับลูกสาวเจ้าของกิจการ เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูหยุดลงตรงสี่แอร์ยกใหญ่กลางกรุงเทพมหานคร แสงแดดยามบ่ายสะท้อนกระจกระยิบระยับ หญิงสาวในรถเบือนหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง ตรงนั้นมีชายขอทานนั่งอยู่ริมฟุตปาทะ ร่างผอมซีดเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจของเธอสะดุด เขากำลังแบ่งข้าวจากกล่องพลาสติกเก่าๆให้สุนัขจรจัด มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตาอบอุ่นและอ่อนโยน สุนัขสี่ห้าตัวแย่งกันกินอย่างดีใจ ขณะที่เขายิ้มมองพวกมันอย่างอ่อนโยน หญิงสาวชื่อมีนา ลูกสาวเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โต ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหรูหรา แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าทุกครั้งเมื่อเห็นความอบอุ่นเล็กๆจากชายผู้นั้น วันต่อมา เธอสั่งให้คนขับรถหยุดตรงมุมนั้นอีกครั้ง ชายคนนั้นยังอยู่ แต่วันนี้ไม่มีอาหารในมือ มีนาแอบวางถุงข้าวและเงินไว้ใกล้ที่เขานั่ง แล้วรีบเดินกลับเข้ารถ หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างประหลาด ไม่รู้ทำไมถึงอยากช่วยโดยไม่ให้เขารู้ หลายวันต่อมา เธอทำแบบเดิมทุกเช้า ถุงอาหารถูกเปิด เงินหายไปทุกครั้ง แต่ชายขอทานไม่เคยเหลียวมองหาว่าใครเป็นคนให้ วันหนึ่งฝนตกหนัก มีนาเอาร่มกับข้าวกล่องไปวางไว้ใต้สะพาน แต่เขาไม่อยู่ เก้าอี้ไม้พังๆที่เขาเคยนั่งเหลือเพียงความว่างเปล่า หัวใจของเธอจู่ๆก็หนักอึ้ง ภาพรอยยิ้มของชายคนนั้นวนอยู่ในหัว เธอมองสุนัขจรที่เคยอยู่รอบตัวเขา มันก็นอนนิ่งใต้สะพานอย่างเหนื่อยล้า ความรู้สึกเศร้าจู่โจมเธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคิดถึงคนที่แทบไม่รู้จัก เวลาผ่านไปหลายเดือน มีนาเริ่มกลับไปยังที่เดิมอีกครั้ง แต่ไม่มีวี่แววของชายขอทาน กระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่เธอเดินผ่านร้านล้างรถเล็กๆริมถนน เสียงที่คุ้นหูทำให้เธอหยุด เขาอยู่ตรงนั้น ในชุดทำงานเปียกน้ำแต่สีหน้าเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขากำลังล้างรถด้วยแรงของตนเอง ไม่มีเศษความขอทานเหลืออยู่เลย มีนาเฝ้ามองอยู่นาน กลิ่นสบู่และน้ำมันจากฟองล้างรถลอยมาตามลม มันชวนให้หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปใกล้เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงดูด ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น สายตาสองคู่สบกัน ชั่วขณะนั้นโลกเหมือนหยุดหมุน เขายิ้มอย่างที่เธอจำได้ ขอบคุณนะครับสำหรับวันที่ผมไม่มีแม้แต่ข้าวกิน เสียงของเขานุ่มแต่แฝงด้วยความหนักแน่น เธอตกใจ คุณ รู้เหรอว่าฉันเป็นคนให้ เขาพยักหน้าเบาๆ ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณแต่ผมจำกลิ่นดอกมะลิที่ติดถุงอาหารได้ทุกวัน หัวใจของเธอสั่น กลิ่นดอกมะลิ คือกลิ่นน้ำหอมประจำตัวของเธอเอง เธอไม่คิดเลยว่าจะมีใครสังเกตได้ถึงขนาดนั้น ชายหนุ่มมองลึกเข้าตาเธอ ผมตั้งใจจะเลิกขอทานเพราะอยากมีศักดิ์ศรีพอจะตอบแทนคนที่ทำให้ผมมีชีวิตใหม่ เธอเงียบ ฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะเหมือนหัวใจของทั้งคู่ และในจังหวะที่เธอกำลังจะพูดบางอย่างออกมา เสียงรถหรูคันหนึ่งแล่นมาจอดตรงหน้า ชายในชุดสูทดำเปิดประตูลงมา คุณมีนาคุณพ่อให้มาตามกลับด่วนครับมีเรื่องสำคัญมาก เธอหันไปมองชายหนุ่มอีกครั้ง สายตาเขามีแววลังเล และความกลัวบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ แต่ก่อนที่เธอจะถาม ชายสูทดำกระซิบบางคำที่ทำให้เลือดในร่างของเธอเย็นเฉียบ ผู้ชายคนนั้นคือคนที่เคยถูกจับข้อหาปลอมลายเซ็นบริษัทของคุณพ่อครับ มีหน้ายืนนิ่ง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนอีกครั้ง เสียงฝนตกกลายเป็นเพียงเสียงเบาในความเงียบอันหนาวเย็น เธอมองไปที่ชายคนนั้น น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าเขา แต่ดวงตานั้นยังนิ่งไม่หลบสายตาเธอเลยแม้แต่น้อย มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เขาพูดช้าๆเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมถูกใส่ร้ายผมทำงานในบริษัทของพ่อคุณจริง แต่ผมไม่เคยแตะต้องเงินสักบาท มีนากลืนน้ำลาย หัวใจเธอเต้นรัว ภาพจำที่เคยคิดว่าเขาเป็นเพียงขอทาน กลับกลายเป็นชายที่เคยมีอนาคตถูกทำลายโดยบางสิ่งที่มืดมน ตอนนั้น เขาหยุดพูด ผมพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์แต่ไม่มีใครเชื่อผมเลย แม้แต่ตำรวจก็เลือกเชื่อคอนามีอำนาจมากกว่า สายตาของเขาสั่นไหว ผมหมดทุกอย่างสูญเสียชื่อ เสียศักดิ์ศรี จนสุดท้ายผมต้องออกมาอยู่ข้างถนน มีนามองชายหนุ่มตรงหน้า เสียงฝนเริ่มกลบเสียงหัวใจ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่น แล้วทำไมไม่เกลียดพ่อฉัน เธอถามเสียงสั่น เขายิ้มบาง เพราะคนที่ให้ข้าวผมกินทุกวันคือ ลูกสาวของเขา มีนาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว คำพูดนั้นเหมือนมีดที่บาดลึก แต่ก็อุ่นอย่างประหลาด เธอก้าวเข้าไปใกล้ ยื่นมือออกไปแต่มือของเขากลับถอยหนี อย่าเข้าใกล้ผมเลยครับ เขาเอ่ยเสียงสั่น ถ้าคุณพ่อของคุณรู้ว่าคุณยังคุยกับผอมอ มันอาจทำให้คุณลำบาก ฉันไม่สน เธอตอบทันที เสียงฝนดังขึ้นเหมือนกำลังตอกย้ำคำพูดนั้น ชายหนุ่มหลบตา แต่เธอจับมือเขาไว้แน่น ความดีของคุณไม่ควรถูกฝังด้วยอดีตที่คนอื่นสร้าง เธอพูดทั้งน้ำตา ฉันจะหาความจริงให้เจอและฉันจะให้พ่อฉันรู้ว่าคนที่เขาเคยเหยียบลงไปคือคนที่มีค่าที่สุด เขามองหน้าเธอ ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความกล้าและความศรัทธา สายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้าเสียงดังสะท้อนอยู่เหนือหัวทั้งคู่ เวลาผ่านไปหลายเดือน มีนาใช้ชื่อของเธอเปิดการสอบสวนใหม่ หลักฐานที่ถูกปกปิดถูกเปิดเผย ชายหนุ่มพ้นผิด และในวันประกาศผล เขาเดินกลับมาหาเธออีกครั้ง ในชุดเรียบง่ายแต่ดวงตาเปล่งประกายเหมือนคนที่ได้เกิดใหม่ ผมไม่เหลืออะไรจากอดีตเลย เขากล่าว แต่ผมมีบางสิ่งที่ผมอยากรักษาไว้ คือคุณ มีนามองเขา รอยยิ้มของเธอเจือด้วยน้ำตา ความรักไม่ต้องมีฐานะใดนำหน้าแค่มีหัวใจที่แท้จริงก็พอ เขากุมมือเธอไว้แน่น รอบตัวมีเพียงเสียงสุนัขจรที่เห่าด้วยความดีใจ ฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิดแสงอาทิตย์ลอดผ่านเมฆ ในเงาแสงนั้น หญิงสาวผู้มั่งคั่งและชายที่เคยเป็นขอทาน ยืนอยู่เคียงกัน ไม่ใช่ในฐานะที่ต่างกัน แต่ในฐานะคนสองคอนอ ที่โชคชะตาเลือกให้เจอกันเพื่อสอนให้รู้ว่า ความเมตตาเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครบางคนได้ตลอดกาล